สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันกับการแชร์เทคนิคและวิธีการในแอปพลิเคชันและคอมพิวเตอร์นะครับ ที่จะทำให้ชีวิตของท่าน ได้ใช้ชีวิตกันง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่เคยแนะนำวิธีการตรวจสอบไทม์ไลน์ไปแล้วนะครับ ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีปิดไทม์ไลน์บน Facebook นะครับ ไม่ให้บันทึกสถานที่ที่เราเคยไปมานะครับ สำหรับวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะทำผ่านในส่วนของมือถือกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็เข้ามายังในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันได้เลยครับ เมื่อเราเข้ามายัง แอปพลิเคชัน Facebook ของเรากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเข้าไปยังส่วนของ เมนูกันได้เลยครับ ซึ่งเมนูนะครับก็จะอยู่ทางด้านบนขวามือนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าเมนูกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงไปทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ หัวข้อ Setting and Privacy กันนะครับ เมื่อเลือกหัวข้อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูด้านล่างขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนู Setting กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามายังในส่วนของเมนู Setting เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการ หาหัวข้อ Permission กันนะครับ เมื่อเจอหัวข้อ Permission กันแล้วนะครับ ก็ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการ เข้าไปยังในส่วนของเมนู Location กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังในส่วนของหัวข้อ Location History กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามายังในส่วนของ Location History กันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนปุ่มนะครับ จากทางขวามาทางซ้ายครับ ในหัวข้อ Location History กันนะครับ เมื่อเลื่อนปุ่มเสร็จแล้วนะครับ ปุ่มก็จะเป็นในส่วนของสีเทาๆกันนะครับ ก็ ก็จะก็จะทำให้เรานะครับปิดไทม์ไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และในคลิปนี้นะครับ คลิปการปิดไทม์ไลน์บน Facebook ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ